แกตักเก่งวะ
โอ้เนี่ยได้จะครึ่งถังแล้วอะ
เขาใส่แบบนี้แล้วเขาก็ไปใส่ตะแกรงก็
แกถ้าแกไปซื้อนะเป็นสองสามร้อยโคนเลยนะเนี่ย ลิตรหนึ่งเนี่ย สวัสดีค่ะ
เก็บเก็บมาแล้วไม่อร่อยดีเปรี้ยวๆหวาน
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ SIRI in Sweden อีกแล้ว วันนี้เราก็พาสาวๆจากเดนมาร์กมาเก็บบัวแบร์นะคะ
เอาหวานดิ
นี่
มันไม่ดอก
สมาชิกของเรา เพื่อนสาวจากเดนมาร์ก <laughs> นางบอกว่าที่เดนมาร์กไม่มีต้นบลูเบอร์รี่นะ เดี๋ยวเราจะพานางไปเก็บ เข้าซอยนี้ไหม
ไปดิ
ไป นี่มือมือเก็บ
มันมันไม่ดกไง
มือเก็บมันไม่ดก
มันไม่ดกมันก็เลยไม่มัน
มันจะบายแล้วเนาะ
อืม ถ้ามันเยอะๆมันจะ
วายแล้ว
มันมันเวลาเราซกกะมันมันจะมันไง
ฝนมันตกใส่แล้วเนี่ย มันก็เลยเริ่มตก
มันนานแล้วปกติเขามาเก็บตั้งแต่เดือนที่
เออมันมัน
เหรออุ้ยนี่ไงมันมันตกจริง
แล้ว
แกอย่าเก็บริมสิแกเก็บข้างใน
นี่ไงข้างในน่ะลูกเดี๋ยวเลย
ขึ้นไปข้างบนเหมือนพี่เฟิร์นอะ
ใช่ไหม
อันนี้เราเก็บแค่แบบริมป่านะ
ฮะ
เราเก็บแค่ริมป่า
แบบเด่นเยอะ
เออ
ๆแม่แต่เยอะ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 
ผัวฉันบอกวิตามินซีสูงนะผัวฉันบอก นี่วันนี้มันมันวายแล้วนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้มันก็เดือนกันยาแล้วเนาะ
มันก็เริ่มหมดแล้ว
มันไม่ใช่แบบ
บางที่มันหมดแล้ว
มันไม่ใช่เดือน
ไปข้างบนหมดนะ
อ่ากรกฎาสิงหาที่มันเยอะ
โอ้ยดกไม่ทันปีหน้าฉันจะมาตักด้วย
เออปีหน้าแกมาใหม่เด้อ
มาก่อนเดือนนึง
ปีหน้ามาใช่
มาก่อนกันยา
ตอนนี้มาแบบมันจะวายแล้วไง
สิงหาก็ยังเก็บได้อยู่
ไหนบอกทำงานสิบห้าวันหยุดสิบห้าวัน
เขาบอกจะมาเก็บใช่ไหม
เออเขาบอกว่าเขาทำงานสิบห้าวันหยุดสิบห้าวันเดือนหนึ่งเขาไม่ต้องทำงานเยอะ
ที่ว่า
ปีหน้าก็มาสิเดือนสิงหาน่ะ
ก็มันหวานไงเพราะว่ามัน
มันยังหวานอยู่นะเนี่ยขนาดมันโดน
มันยังหวานอยู่เนาะ
อืมขนาดมันโดนฝนแล้วนะ
ลูกใหญ่
โดนฝนแล้ว
ลูกใหญ่กว่าเดิมด้วย
เก็บเล่นกันไปขายเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยมันน้อยเขามาเก็บไปแล้วแกมัน
อันนี้มันน้อยไง
ไม่ตอนที่มันดกๆไม่ไม่มาเก็บกัน
โอ้ย
เขาทำงานต้อง
ทำงานไม่ได้มา
สนุกเธอบอก
ไหนอันไหนที่ ไม่ต้องร่อน
นี่อันเนี้ยไม่ต้องไม่ต้องไอ้นี่
อะ
ถังเล็กถังใหญ่นะเอาใบใส่ไปแล้ว
เออมาเล่นๆหัวหัวมันก็เหมือนสนุกไงถ้าจะมาเก็บขายจริงๆอ่ะสมมุติว่าเรามาใช้ที่ตักไปสามชั่วโมงเราก็ต้องไปเอาใบมันออกอีกสามชั่วโมง
ไม่ได้นะ
มันไม่สนุกนะเธอ
เธอ มันไม่สนุกนะแล้วแถมมันได้ถูกมันได้โลแค่สี่สิบบาทสี่สิบโคน เราเสียเวลาไปหกชั่วโมงเราได้สี่สิบโคนต่อกิโลเงี้ยเข้าใจปะ
ไปทำงานดีกว่า
ไปทำงานดีกว่า
เออทำงานดีกว่า แต่ตอนสมัยมาใหม่ๆเรายังไม่มีงานเนี่ยเราก็ต้องเก็บ
แต่ถ้าแบบเออมีเวลาเก็บทั้งวี่ทั้งวันน่ะแก
อันนี้ก็คือคือรายได้ไงตอนมาใหม่ๆใช่ไหม
รายได้เสริม
ธุรกิจ ตั้งใจแบบมาเก็บเลยแบบเป็นธุรกิจอะไรเงี้ย
โอ้ตอนพี่ก็ได้หลายพันอยู่นะตอนพี่มาปีแรกอะ ช่วงเช้าไปเรียน เอส พี ช่วงบ่ายสามชั่วโมงมา
เก็บแบร์
แอร์เนี่ย ได้ปีปีนั้นที่ได้เกือบห้าหก
ห้าหกพันโคนก็ หมื่นกว่าบาทเลยนะ
ก็ถ้าอยู่หรือหมื่นกว่าบาทหนูยังคูณสามเข้าไปดิ
คูณสี่ไม่ใช่เหรอสมัยแม่มาน่ะ
สมัยแต่ก่อนคูณสี่อ่ะเท่าไหร่อ่ะ ห้าสี่ยี่สิบก็ได้เท่าไหร่
สองหมื่น
กับที่เราไม่มีรายได้ถามว่าเอาไหมเอาไง
นี่ทุกคน
แต่ผัวนั่งใส่หัวไงเขาไปไปไปเก็บเขาสามชั่วโมงก็มานั่งร่อนอีกสามชั่วโมงฝรั่งมันไม่ยอม
กรอบอย่างนั้นด้วยว่าแล้วมันทำไมดีดหนี ไม่มือนึงมันถือกระป๋องไงมันก็มันก็เด้งหนีออก
<laughs> อ๋อต้องใช้มือกรอบ
เออมันต้องใช้มือบัง เยอะมากเลยเนี่ย แต่มันลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่
ใช่ลูกมันร่วง
มันเริ่มจะอันนี้ละระแคะระคาย
แล้วได้ครึ่งถังแล้วเหรอ
เออเต็มถังแล้วเนี่ย
อุ้ยตายแล้วทำไมเก่งอย่างนี้
เยอะผมว่าตักเยอะอยู่ตักดีอยู่แต่มัน
โอ้ ได้ประมาณลิตรหนึ่งแล้วมั้งเนี่ย
เออเยอะอยู่เนี่ยเห็นไหมแต่แต่ว่าตักไม่เป็นไงมันเด้งออกเด้งออก
นี่นะคะแบร์ทุกคน
มันต้องสองมือช่วยกันอันนี้มันมีมือเดียวไงเพราะมันจับ
คนตักเขาก็เอาถังวางอะเธอเธอจะไปถือถังทำไมแล้ว
เหรอ เอาเหรอ <laughs> ก็ถือเที่ยวนึงก็ถือนั่นนึง
พอตักเต็มตักเต็มเขาก็เดินเอามาเทที่ถัง
อ๋อไม่รู้ก็ตักก็ถือถังลากไปก็มือเดียวมันก็ ต้นมันก็แก่งหนีนึกออกปะ
ต้นมันเบี่ยงนี้
เออถ้ามันเบี่ยงหนีมันก็ไม่ค่อย
ไม่มันมันเสียดายไงมันก็ต้องเก็บไล่ไปไงเราจะไป
นี่เนี่ย โอ้อย่างดกเลย
ดูอีนี่มองตรงไหนไปตุ่มนึงก็จับตุ่มนึงแล้วก็เดินหนีไปหาตรงตุ่มนึงไปเรื่อยๆ
นี่ดำปีเลยทุกคน
นั่นแหละเขาเรียกว่าเก็บไม่เสียดายโบแบก็
นี่แม่ตรงนี้ตรงนี้นี่ต้นนี้เนี่ย
เขาต้องไล่เป็นหน้าๆไปไงสิคะไม่งั้นเราก็เหยียบมันไปเสียดายมัน
อ๋อ ไม่ ไม่เราก็เก็บไม่เป็นนะตรงไหนเยอะเราก็วิ่งใส่ตรงนั้นก่อนเลยไงเก็บตักเก่งวะ
โอ้เนี่ยได้จะครึ่งถังแล้วอะ
เขาเอาใส่แบบนี้แล้วเขาก็ไปใส่ตะแกรงก็
แกถ้าแกไปซื้อนะเป็นสองสามร้อยโคนเลยนะเนี่ย ลิตรหนึ่งเนี่ย
เออ
โลไม่ถึงโลได้ร้อยร้อย
เอ้ยเดนมาร์ก
นี่
กว่าแล้ว
ถาดเป็นถาดถาดนิดนึง
นี่เพื่อนสาวจากเดนมาร์ก
ค่ะ
ใส่เสื้อแดง
เดินขี่รถมาเก็บมาจากเดนมาร์กมาเก็บนี่เฉพาะนะคะ
<laughs> ขี่รถมาจากเดนมาร์กมาเก็บนี่โดยเฉพาะนะคะ
คุ้มค่าน้ำมันมา
คุ้มค่าน้ำมันไหม
ค่าน้ำมันมาเท่าไหร่
<laughs> อันนู้นอีกคนนึง สนุกสนาน
ที่เดิมแล้วก็รอกวาง
เขาซุ่มเราก็ต้อง อยู่เงียบๆไงเพราะว่า
ใช่ขนาด
เสียงแก๊กหน่อยเดียวเนี่ยสัตว์มันก็ได้ยิน
นี่
ใช่
แล้ว
ขนาดเราใส่เสื้อสีเป็น
เขาต้องไปเขาไปซุ่มใช่ไหม
เขาต้องซุ่มสิหนูเขาต้องซุ่มน้ำหอม
ๆน้ำหอม น้ำหอมก็ไม่ให้เราฉีดเพราะกลัวก่อนได้กิน
มันเป็นกลิ่นไงมันเป็นกลิ่นไง
แล้วก็เสื้อสีเป็นๆก็ไม่ให้ใส่ไปนะให้ใส่เสื้อสีแบบ
เขียวเขียว
เขียวๆอ่ะสีกลืนกับป่าไง
หน่อยเออเขียวเขียวใส่ให้เกินกับป่าไงให้มันพลางเขาเรียกเขาเรียกพลางค่ะพลาง
เออ บอกกูไม่ไปละ กูบอกกูไม่ไปแล้วมึงไปคนเดียวเถอะ
ดูแล้วอะไรนะหลายอย่างเหลือเกิน
ผัวไปล่าสัตว์เมียก็มาเก็บแบร์เนาะ
อ่ะบอกบอกดูแล้วหลายอย่างเหลือเกินเนี้ยข้อจำกัดหลายอย่าง
เออไม่ไป
ข้อจำกัดเยอะ
เยอะนะเนี่ยไปซื้อที่ไหนก็มันเหมือนกลัวอะไรไต่เหมือนกันแหละ
ตอนนี้เราก็เก็บแบร์ เสร็จแล้วนะ
ระแวง
เราก็แบบว่าต้องหาทางออกจากป่านะคะทุกคน
อุ้ยดูดิจะดำปีเลยเนี่ยขนาดนี้นะ
นะ ได้ครึ่งทางแล้วก็ยังแบบอู้ดำปีเลย
ความสุขอ่ะ
นางบอกนางมีความสุขนะจ๊ะ
นี่เราเก็บ
จ้า
เห็ดตรงนี้ก็อยู่อย่างนี้ไง
นี่แหละวิถีชีวิตคนสวีเดน
ร้อนแล้ว
ว่างๆก็มาเก็บแบร์
ร้อนไงถอดเสื้อได้ปะเนี่ย
คุ้มไหมเนี่ยกับเพิ่งสระผมมาเมื่อเช้า
ถามไม่เท่าไหร่รองเท้าสิ
เหงื่อ เหงื่อออกคอคุ้มไหม
เหงื่อเหงื่อออกคอไม่เท่าไหร่รองเท้าเนี่ยสิ
รองเท้าสิไอ้เหงื่อไม่เท่าไหร่ผม
เออว่าเหงื่อเหงื่อออกคอนี่ยังไปอาบน้ำก็หายนะรองเท้าดิ
ผม
โอ้นี่นี่แม่
สิ
อุ้ยดูอุ้ยเนี่ย
ตักตรงนี้เลย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เขียวดำปีเลย
ไม่ต้องเขี่ยแล้วแหละเก็บกิน
ไอ้ไอ้เหงื่อออกคอไม่เท่าไหร่ไอ้ไอ้รองเท้านี่สิ
กำลังจะเดินกลับมาเจอก็ตักหน่อยตักหน่อย
เก็บไม่ได้ลูกมันใหญ่
ลูกมันดำเยอะเลย
โอ้ตรงนี้ลูกใหญ่เลยอะ
เก็บก่อนเก็บก่อน
ไม่ได้ไปไหนแล้ว
ไม่ได้กลับบ้านสักที <laughs> ลูกใหญ่ลูกใหญ่
ลูกใหญ่ลูกใหญ่ ข้างล่างยิ่งใหญ่ยิ่งหมายิ่ง
เออว่าลูกใหญ่ๆหมาเยี่ยวใส่หรือเปล่าวะ
แคลเซียมสูง
ไม่มันไม่เยี่ยวมันอยู่ข้างบนมันเป็นเนินเนี่ยตรงเนี้ย
แคลเซียมสูง
อู้น่ะนะ
อุ้ยเยอะเลยเนี่ยลูกมันไม่ลูกใหญ่ไง มีลูกใหญ่มากเลยซูนเอามาเอากล่องนั้นมาใส่กล่องนั้นไม่มีขยะ อุ้ยมีแต่ลูกเบ้อเร่อเลย
กินก่อน
กินก่อน
ที่มันลูกใหญ่อะตรงเนี้ยมันอยู่บนโพน
กินก่อน
โพนน้อยโพนน้อย
ไม่ได้กลับบ้านแล้วจ้าวันนี้
นอนนี่นะครับ
นอนนี่แหละครับ
นอนอยู่ในป่านี่แหละ
อยู่ในป่านี่แหละ
ปีหน้าปีหน้ามาได้มาจังหวะมันเนาะโอ้ย
ปีหน้ามาสิงหาแก สิงหาอากาศดีด้วยร้อน
แดดออกด้วย
อุ้ยดูดิลูกเบ้อเร่อเลยอะ โอ้แม่เจ้า ลูกใหญ่ จะกลับแล้วนะเสือกมาเจออีก
แต่ตรงนี้เปรี้ยวอ่ะ
เนาะ
อืม
แต่มันลูกใหญ่ไง
มันอิ่มน้ำไงอิ่มน้ำฝน
เหรอ ฝนมันตกใส่มันก็เลยเปียก
อันนี้นะคะเราก็มาถึงเราก็มาล่อนเอาใบไม้ออก นี่บัวแบของเราผลงาน
ดึงดึงลูก
เลิศมากเลย
จะได้
แล้วก็มาเก็บเอาใบไม้ออกนะคะ ลูกเล็กๆก็ร่วงออกไปเลย เหลือแต่ลูกใหญ่ๆคัดไซส์ ถังแดงเถือกเลย
ปากด้วยค่ะ
ปากปากดำ
ปลาก็ม่วงด้วยเลย
ปากม่วงจ้ะ
หลักฐานเก็บไปกินไปค่ะ
เราใส่เยอะเกินไปนะมันจะออกยาก
ใช่ มันใบมันก็ไม่ร่วง
มันเปียกเลยเนาะ
ใช่มันเปียกแล้วใบมันไม่นั่นไงใบมันติด
ถ้ามันแห้งมันก็จะใบ